เอาคือหัวใจอันนี้ มาใหม่เป็นบ่นี่
แมน
รองเท้า
รองเท้าจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่รองเท้าค่ะ
ลุงวิทย์เปิดของขวัญ
เอาหอมแก้มหอมแก้มลุงวิทย์ก่อนของขวัญวันเกิด
เอ้
หน้าผากด้วยหน้าผากด้วย
ย น้ำผักด้วย เอ้ยน้ำผักด้วย เอ้
เอาทางนี้หน่อย
ยเอาเสร็จปาก
อันนี้เก็บไว้น้ำหอมน้ำหอมอาซี่ใช้ใช้
อันน้ำหอมอะไรขวดใหญ่แท้
ใช้น้ำหอมฉีด
ฮะ
อุ้ยอุ้ยจมูกว่าใส่นั่น
เออ
ใส่ตรงไหน
ใส่โอ้ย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 
เออเออใส่ตรงนี้เหรออุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยไหนหน่อยไหนใส่นะ
อุ้ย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 
เอ้ ยใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อยตรงนี้เหรอในลงวิทย์ไหน
เอ้ ยมันคือลูกแขกจังเลย
แม่ลองมาดู
ลงวิทย์ไหนลงวิทย์ไหนใส่ให้ดูหน่อย
เอาเอาเอานี่ใส่ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ นี่นี่นี่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เฮ้ยอ่ะ
ผี
เอาเอาเก็บไว้
คนนี้คนนี้ไม่เห็นหน้าเลย
เก็บไว้นะเก็บไว้
คนนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามือออกเอามือออกเอามือออกยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวาน
ไม่
เอายิ้มหวาน
ไม่
อ่ะเดี๋ยวลุงวิทย์ไปเก็บเอายาไปใส่กระเป๋าไว้ก่อนลุงวิทย์จะลืมยาแม่
เออ อะไร
ไหน
ไม่ยังอะไรจ๊ะ
ไม่ติดไข่เลย
อะไร ไปไหน
ไม่มีไข่เลยไม่มีไข่เลยนะ
ว่าข้อยนิสัยบ่ดี ว่าข้อยเฮ็ดมอไซค์เจ้าเอาผ้าคลุมมอเตอร์ไซค์
อะไรนะน้องเพชรว่าอะไรนะ
น้ำเพื่อนแข็งหยดขอดูอะอะไรอะทำไม
อาทำไมแกนั่งอยู่นี่นะนั่งไปนั่ง
อะ ทำไมนี่ทำไมพลอย
เออลุงวิทย์ทำไมพลอย
อะไร เมียนปะ
ทำงี้
นี่
สวยยังคะ
ขวาย
โอ้ยเอา
พอยัง
เอาเอาแม่สติกเกอร์อยู่นี่ค่ะ
พอแล้วค่ะ แม่จะแต่งหน้าแล้ว พอพอพอแล้ว
ไม่พอจะพอแต่หน้า
เอาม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 าเอายายมา
โอ้หนูหนูกินเวลาช่างไปเยอะแล้วนะน่ะ
น่ะน่ะน่ะสติกเกอร์กับยายสติกเกอร์กับยาย
มามาอยู่กับแม่หน่อยอยู่กับยายหน่อย
ยาย
ขอบคุณค่ะ
อยู่กับยายขอบคุณค่ะอุ้ยสวยจังปากแดงเลย
ติดให้ยายติดให้ยาย
แต่ไม่เห็นถือเลย
ไปตียายแต่เร็ว
ไหน
ติดเล็บสวยเล็บเลย
อ๋อ เล็บสวยเลยเหรอลูก?